สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ
มุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึก อ่ะพี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยเสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหัวหมูหนูจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแต่ถ้าไปผัดพริกจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดชัดแล้วกันไหม
เชี่ย
มีอีกไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม้หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างงี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเค Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but I saw like a senior gotta see more Peter Piper pick up pick up pick up pepper and fig plucker fig plucker sun but a plucker fig until a fig plucker comes out basic
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
เบสิกชามเขียวคว่ำเช้า
ชามขาวความค่ำพี่เบสิก
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
อลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะคนนั้นเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดอ่ะโอ๊ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ๊ย แป๊บนึงนะครับเนี่ยพี่
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันโชกพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกเลยปัง
ปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟ มันลุก พูดไวไปเล่นติดไฟไฟมันชกชนพลามไวไปเล่นในชิง
โอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมผมนะเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเหอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปเล่นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปเล่นติดไฟไฟมันชก พลามไวไปเล่นในชิงมันก็สนุก
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้าน
ไปโรงพยาบาลพี่ นักข่าวเต็มเลยว่ะข้างนอก
ทำตามที่ซ้อมมาทั้งคืนแล้วทุกอย่างจะโอเค
จริงนะพี่
เจงถ้าไม่แล้วใจเอานี่คล้องเอาไว้
คล้องอะไร
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้สามจบมา
โอเค แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับทีละคนนะครับ
คุณชัยครับช่วยชี้แจงเรื่อง
ทีละคนนะครับ
กักตุนหมากหน่อยครับ
ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับสิ่งที่เป็นข่าวคือนิทานนะครับต้องไม่วิจารณญาณนะครับไม่ใช่ของผมผมสาบานเลยครับยินกรานเลยครับ
แล้วหลักฐานที่มาเป็น
เหมือนกันเลย
ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการ
เหมือนกันเลยอ้น <laughs> สองที่ออกเหมือนกันเลยแม่ง
ยานนะครับ
อ้าวแล้วภาพของพี่ในโรงงาน
แบบเหวออะ
หาโรงงานใครครับ
จริง
อ้าวฮะอ้าวก็หลักฐานที่มีมันมาเป็นคลิปมันแชร์เป็นสึนามิมันเป็นประเด็นประจำอาทิตย์ก็ที่พวกมา
แบบสุดไปเอ้าออกแล้วเหรอวะ
การแผ่นดินจะพลิกกระทบเป็นพันชีวิตพอพี่มา
คือแบบออกมานะเว้ยแต่แบบ
ว่าทำแบบ
จริงออกง่ายมากแต่
และไหนเรื่องพี่ทร
สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไรวะ <laughs> ไม่ใช่มีฮอกเว้ยแต่แม่งคือ Speed Dragon แม่งไม่มาโอ้โหอย่างสวย
พวกคุณนี่ตลกมากเลยฟ้องแม่ง
จริงๆหูแบบเห็นคนใส่เต็มเลยอะ
อยู่กันแบบตัวไม่ติดพวกคุณนะไม่มีสิทธิ์พวกเราไม่ผิดนี่ธุรกิจ
เห็นคนเอาขึ้นว่าเต็มเลย
ทรพิษ
ไม่เคยยุ่งยาเสพติดยังทำให้เศรษฐกิจจากที่มืดดำสนิทสว่างมันเปิดสวิตช์ไม่เคยจะปิดยังกัดเทวาลิ
เอามาลองใช้เลย
ยังไงมาบอกว่าผม
ตัวดี
จริตพวกคุณนะอคติไม่ปกติปัญหาทางจิตขอโทษพวกผมและจงไปเป็นจางขับประดิษฐ์
แล้วหลักฐานในมือผมอะ
อ๋อตัดต่อ
ภาพ
จริง
ตัดต่อ
2 วันแล้วมันไม่มา speed อะ
เสียงตัดต่อ
ภาพ
ตัดต่อ
คลิป
ตัดต่อ
เสียง
ตัดต่อ
เกินไป
เงินเดือนพี่
แบบไม่ออกเลย
อัน ถ้าจะไปต่อ แต่พวกพี่ต้องไปก่อน ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้อย่าเพิ่งไปใจฝ่อ
ที่พวกผมมาวันนี้ไม่ได้คำตอบแต่พี่จะไปก่อน
ขอบคุณทุกคนที่มาและฟังใจจดใจจ่อบาย
คุณชายครับคุณชายครับ
พี่จะไลฟ์ยาวๆเลยไหมไลฟ์ยัน2 ทุ่มอะ จะดีปะ
เกือบไปแล้ว
มีคนดูวะ
โอ้ยรอดมาได้ยังไงเนี่ย
ใช่ไง
รอดแบบมหัศจรรย์มาก
ให้มึงคล้องไว้ไง
คล้องที่ผมคล้องคืออะไรนะพี่ออกมาดู โอ้สวยมากเลย
ถ้าเกิดพี่ไลฟ์
คืออะไรอะพี่ที่กูให้มึงคล้องอะคือกระสุนตะกั่วปลุกเสกด้วยเลือดเสือดำเลือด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 รุ่นนี้ทำมาดีได้มาอย่างยากลำบากไม่มาฟรีๆเขาว่ากันว่าถ้าคล้องจะพ้นคดีคดีเป็นปีคดีที่ดินคดีเป็นหนี้คดีเทคโนโลยีคดีปริญญาตรีคดีของนาฬิกาคดี
ยัน2 ทุ่มมันจะมีคนดูวะ ไม่หวังแล้วมากหวังแค่คนดูแบบ สัก10 คน ก็พอใจแล้วก็ภูมิใจแล้วช่วงแรกๆน่าจะมี
เย่
โบราณคดีคดีอะไรก็รอดใช่ไหมวะพี่
รอดเดี๋ยวว่าคดีจันทบุรีคดีของปัตตานีคดีที่ตรวจบัญชีที่โกงกันไปทุกปีก็รอดหมดต้องมีบทสวดนะเว้ย
ไลฟ์คืออยากให้มีคนดูมากอะแต่แทบไม่มีเลย
สวดยังไงพี่ อย่างนี้ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สามจบผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
แต่อีตัวผู้หญิงเนี่ยมันแบบเมตามากเลยนะ
สามจบ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
มาแทนจีนอตได้เลยอะ
สามจบ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สามจบผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ยิงแรงกว่าจีนอตอีกอะแต่แค่ว่ามันไม่ได้ยิงแบบ ไม่ได้ยิงถี่แต่ยิงแรง ถูกใจมากเลย รู้สึกชอบเกิลหนึ่งมากกว่าเกิลสองว่ะเกิลสองแม่งไม่สวย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่น่ารัก
นี่แผนกจิตเวชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีนัดไว้หรือเปล่าคะ
มีครับ ชื่อตั้งตะวันวาดครับ
อ๋อ คุณตั้งตะวันวาด เดี๋ยวเข้าไปได้เลยค่ะ คุณหมอรออยู่
หวัดดีครับหมอ อือฮึหวัดดีครับ ไหนลองเล่ามา
คือว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับอะหมอ
พูดได้หมดไม่ต้องกลัวหมอไม่จัด
อ๋อ
ถ้าคุณไม่พูดออกมาให้หมดความเครียดมันจะมาทับ
อุ้ยแบกไม่ไหวดิประเด็นหลักๆอะ
โอเคปีที่แล้วผมฟิตพลังงานมีเต็มร้อยผมทำอาชีพถ่ายหนังอย่างเดียวมา8 ปีกว่า passion มันน้อยพอผม
อยากแบกอยู่นะแต่แบกไม่ไหวว่ะจริงๆ เออจริงจริง
อือฮึ
ไปฟังเพลงแรปผม happy และความคิดมันคล้อย
ว่าจะแจกมาดาร่า
อือฮึ
ผมเลยสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice
อ่ะมัน พี่ไม่รู้ว่ามัน ตั้งระบบแจกคือแบบว่าให้แบบว่าเอาชื่อคนมาสุ่มอย่างนี้เหรอใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวหมอจดแป๊บนะ สร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice
ใช้เป็นเว็บสุ่มใช่ไหม
โอเคปัญหาคืออะไรครับ
ปัญหาคือผมสร้างมันมาแรปแต่ว่าทีนี้มันแรปไม่หยุดตอนแรกมันก็สนุกผมก็สนุกแต่ว่ามันแรปไม่หยุดมันคิดแต่ว่ามันจะบุกทั้ง
อือฮึ แต่ว่ามันแรปไม่หยุด
อ๋อ
วันมันคิดแต่ว่าจะไปสุดแม่งโคตรรำคาญเสียงแม่งกังวานซาตานผมอยากให้ปากของมันหุบรับเล่นติดไฟมันอะไรพ่อมึงลิ้นกูถ้าสั้นกว่านี้จะเรียกกุดมันแรปตลอดเวลาพอผมจะ
อือฮึ อือฮึ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยรอดแล้วมั้งน่ะ
นอนมันก็จะเข้ามาปลุกอะหมอ
เฮ้ย เฮ้ย
ลืมตั้งหนวดดำ
หยุด เพราะมันไม่มีจริง
เฮ้ยเฮ้ย หมอ
อ่ะ
มันอยู่ในตัวของผมจริงๆอ่ะ
เฮ้ยหยุด เพราะมันไม่มีจริง
อ่ะ
ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีเพราะงั้นเฮ้ยหยุดเพราะมันไม่มีจริง
ว่าจะลองทำอยู่ไอ้ที่ว่า
เฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมเหมือนปลิงอะ
No no หยุดเพราะมันไม่มีจริง ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีจริง
มันมีจริงหมอ
มันไม่มีจริงครับ
มันมี
แบบ
มันไม่มี
จริงหมอ
คนพวกเข้ามา
จริงคุณ
มันมี
เลยว่าแบบ
ตะวันวาด
หมอแล้วเวลามันจะมาสิงผมอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงตึชแรงๆก่อนทีนึงอะแล้วมันก็จะกวนตีนแบบแตนแตน
คุณเป็นอะไรเนี่ยแต่ตั้ง bad voice ช็อกเลยดีหมอมาบอกว่ากูไม่มีจริงกูให้มึงพูดอีกทีว่ามึงหรือกูที่มันเป็นเปลงมึงคิดถึงกูสักนิดมึงฟิตมึงเล็ดเพราะกูยอมให้มึงมาพิงกูบอก
เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
เลยนะตอนเนี้ยมึงไม่มีกูเท่ากับมึงไม่มีกินนะสัตว์ไอ้สลัด
คุณ เฮ้ย
ทำมาหาหมอบำบัดอ๋อมันไส้วะ
โอ้โห
ทำมาหาทางกำจัดโกมันไส้วะ
เฮ้ย
กูเผลอแล้วแว้งมากัดน้องผ่าตัดกูก็ไม่หลุดกูจะไม่หยุดแม้มึงสะบัดสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะกูนี่แหละที่เป็นต้นตำรับบูชากูเธอเอาธูปมาจุดทำไมาเป็นแอะอีออกอึดอัดตัวมึงมันธรรมดาตัวกูนี่แหละที่มันเป็นภาคปฏิบัติก่อนมึงจะมาคิดกำจัดกูมึงรับให้ได้เท่ากูก่อนจ้ะอ่ะคืนร่างกายแป๊บหนึ่งขอแห้งแต่คุณตะกี้มันคืออะไร
โห ทันแล้ววะเนี่ย อ๋อแตก
เห็นไหมหมอ มันมีจริงไม่
กิจกรรมซ่อนหาเหรอมันเป็นยังไงอะมันเล่นในโหมดไหนอันนี้
เฮ้ย หยุดเฮ้ยมันไม่มีอยู่จริงเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นเลย
หมอก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่เหมือนปลิงอ่ะเฮ้ย
โอ้ย เอ้ย
หยุดอ้าวมันไม่มีอยู่จริง
ไม่รู้เรื่องไลฟ์เลยอะ
ตั้งแบดบอยอะไรเนี่ยกูมีอยู่จริงโอ้ยหมอมึงไม่ต้องยุ่งแล้วออกไป
เพราะว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องกิจกรรมอะไรเลย
ส่วนมึงอ่ะมึงอยากให้กูเงียบมากใช่ กูไม่เงียบเว้ยก็กูโหดอ่ะกูรู้ว่ามึงแค่อิจฉาที่มึงสร้างกูมาแล้วกูโหดกว่ามึงฟัง
สวัสดีครับ คุณกัสพรเหรอ
flow กูดิโคตรจะ flip กูออกมารัวประมาณอาจารย์หยิบ punchline กูแรงประมาณกระสานในเสียงกูโคตรเท่ประมาณกระชาคริสตัวกูยังไหวแถมกูยังมีพริบตามกูไม่ทันตัวมึงยังไกลเล็บแรปได้แค่นี้คิดจะมากำจัดกูมึงควรกลับรูถามจริงมึงใช้อะไรคิดว่าเฮ้ยเอ้ยยังไม่จบมึงไม่อยู่ในจุดที่จะมาสมัครกฎการประสบการณ์ระดับอาจารย์มึงจักรยานมึงอนุบาลชลประทานธนาคารของมึงมันแหลกลานวะ
อ๋อ เออเดี๋ยวพี่จะลองดู
มึงอยู่ในจุดที่จะจบโดนกลบโดนตบโดยสงบจะตลบกูกบฏกูกบฏร่างกายนี้กูขอส่วนมึงก็โดนปลด top form จัดหรือเอางี้ไหม มึงทำให้กูดูหน่อยดิว่ามีอะไรบ้างที่กูทำไม่ได้ในแรป
อู้ทันนะวะ 3M
ถ้ามึงทำได้นะกูยอมเงียบให้มึงเลยไป
ชอบมีฮอกว่ะ เออถ้าเกิดว่าเราเอามีฮอกไป
เอ้าไม่รับอ่ะ กลัว มึงฟังและคิดให้ทันนะฮะปากกาน้ำเงินพอจึกมึงเป็นปากกาแดง
อ๋อก็คือให้พี่หาใช่ไหม
จะเข้าป่าต้องปักหวาดเอหวาดระแวง
ก็คือให้คนแอบให้พี่หาใช่ไหม
ขามึงเจ็บทดแทนไม่ได้เพราะขามึงแพงโอ้โหฝรั่งถามมึงเล่นดนตรีอีสานได้บอกกูบอกกูแคน
เพราะขามึงแพง
อ๋อ
กูบอกกูแคนนั่งแล้วให้มึงแซะจนขากูชาเพราะเหน็บแนมฝืนจัดทารก
เพราะเหน็บแนม
เวนมากลืมเอาเออร์วินมา
เชียร์ทีมลิเวอร์พูลคงเรียกว่าเด็กแดง
แดง
กูเห็นมึงในกระจกกูต่อยแล้วมือกูเจ็บแทนว่ะ
มือกูเจ็บแทน
อย่างนี้ได้วะไม่รู้แต่กูรู้มึงทำไม่ได้มึงแรปดุเดือดอะไรกูไม่ได้อย่างมึงหรอกกูเน้นเขียนเนื้อเพลงแบบฟังรอบเดียวไม่เข้าใจ
แล้วเห็นเราแจกกันไม่ได้แจกเยอะนะแจ
ง งแต่มึงบอกเองไงว่ามึงจะเงียบถ้ามึงทำไม่ได้
ก pass อย่างเงี้ย <laughs> แจกของแบบอันละ 5 บาท10 บาท
ถูกปะซุปไก่สกัดกินยี่ห้อเดียวคือติดแบรนด์มึงนี่แม่งอากาศร้อนๆทั้งวันนั่งติดพัดลมคือติดแฟนมึงลง dungeon ตีบอสคนเดียวเรกขาดแคลนถ้ามึง broadcast เนื้อเพลงแบบกูไม่ได้ตัวมึงแม่งอ่อนแอฝืนอย่ามามั่นใจมากสไตล์มึงได้แค่ตาม
<laughs> เห็นช่อง ดังๆเลยแจกแค่อะไรนะแจกแค่ Star Pass เหรอ <laughs> อันเดียว
มึงแรปดูเดือดรุนแรงยิงแทงแสดงแต่อำนาจ
แต่มันก็
มึงอยากเป็นกูแทบใจจะขาดแต่โทษว่ามึงพลาด
ถือว่า เยอะนะ ความคิดว่า
ตั้ง bad voice 0 คะแนนบวก1ตะวัน
เพราะว่าแม่งใช้ emerald เยอะมากเลย
เฮ้ยเอ้ยหยุดเพราะมึงไม่ใช่ตัวจริงเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ <laughs> คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
หยุดแรปโหดแค่ไหนก็โดนกูกินว่ะเฮ้ย หยุดเพราะมึงไม่ใช่ตัวจริงแข่งแรปโหดๆเจอกูกากๆยังไงก็โดนกูกินว่ะโอเคกูหยุด มึงนี่แม่งตัวจริงโอ้โหสด กูนี่โคตรจะฟินว่ะ
นี่เลยพี่เล่าให้ฟังเลย
กูหยุด มึงนี่แม่งตัวจริงมาสิงในร่างของกูมึงอย่ามาซนอย่ามายุกยิกเป็นลิงนะจ๊ะ
สั่งข้าวไว้ตั้งแต่ 3 โมง แม่งนี่6 โมงจะครึ่งแล้วอ่ะ
แล้ว
ข้าวยังไม่มาส่งเลย
ให้กูทำไง ไม่ขออะไรมากเลยตอนกลางคืนอะ เบาลงนิดนึงเพราะว่าทำงานมาหนักง่วงนะ
หิวก็หิว
โอเค
ในขณะที่กักตัวกันนะคะ ให้สังเกตอาการตัวเองอย่างสม่ำเสมอ โดยทั่วไปจะเริ่มจากอาการไอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว restream ก่อนจะลองตั้งชื่อว่าแจกดู
แล้วก็ มีน้ำมูก แล้วก็มีไข้อ่อนๆค่ะ
กักตัว14 วัน ช่างน่าเสียดายงาน
แป๊บนึงนะแล้วไม่ไง
cancel ไปกี่อัน กินมาม่าไปกี่ตัน ใส่VR ไปทะเลเซมิ